เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับคำว่า Link-T หรือ Link สิบหก หรืออะไรเนี่ย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือเครือข่ายการรับส่งข้อมูลทางยุทธวิธีหรือว่า Tactical Data Link เหมือนกันทั้งสิ้น Tactical Data Link เนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็ใช้งานอย่างจริงจังตั้งแต่เมื่อราวๆเอ่อสี่สิบ ปีก่อนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแนวคิดเรื่องการทำสงครามเครือข่ายหรือว่า Network Centric Warfare ซึ่งเอ่อเริ่มได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการใช้งานในปัจจุบันนี้ วันนี้เราจะมาลองทำความรู้จัก Data Link คืออะไรนะครับ แล้วก็ Link-T Link สิบหก เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไง แล้วก็ในกองทัพไทยเนี่ยจะมีการไปทางไหนต่อระหว่าง Link-T และ Link สิบหก สำหรับท่านที่เพิ่งมานะครับ ก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่ว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆ หรือบทวิเคราะห์ใหม่ๆมาก็จะสามารถรับชมได้ทันทีนะครับผม ในสมัยก่อนนะครับ ก็การสื่อสารในสนามรบเนี่ยก็จะขึ้นกับการพูดคุยด้วยเสียงผ่านวิทยุอย่างเดียวนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสนามรบเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้น ข้อมูลก็มีมากขึ้น การสื่อสารด้วยเสียงอย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างไม่เพียงพอละ แล้วมันก็จะช้าไม่ทันการด้วย หรือแม้แต่สามารถจะถูกดักรับฟัง หรือว่าถูกรบกวนสัญญาณได้จากฝ่ายข้าศึกนะครับ ดังนั้นเนี่ย การใช้วิธีการสื่อสารใหม่ๆเนี่ยก็เริ่มมีเข้ามาอยู่ในแนวคิดของกองทัพทั่วโลก โดยพัฒนามาเป็น Tactical Data Link ซึ่งสามารถที่จะทำให้หน่วยต่างๆในสนามรบเนี่ยเห็นภาพเหมือนๆกันได้ ช่วยเพิ่มความตระหนักรู้สถานการณ์หรือว่า situation awareness นะครับ ซึ่งหมายความว่า เราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็วิเคราะห์ล่วงหน้าว่าจะต้องทำอะไรต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการแชร์ข้อมูลเป้าหมายนะครับ ข้อมูลระบบอาวุธ หรือว่าแชร์คำสั่งการปฏิบัติการผ่าน Tactical Data Link ด้วย รวมถึงมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อเซนเซอร์หลายๆเซนเซอร์เข้าด้วยกัน ซึ่งก็ช่วยทำให้เซนเซอร์หลายเซนเซอร์เนี่ย feed ข้อมูล feed ภาพเข้ามา เป็นที่เดียวกัน ก็พูดง่ายๆก็คือว่าแทนที่จะส่งข้อมูลหากันด้วยเสียงเนี่ย เราก็สามารถส่งข้อมูลหากันแบบดิจิตอลผ่านระบบวิทยุใน Tactical Data Link ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย NATO เนี่ยมีลิงก์หลายลิงก์มากนะครับ แต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่ link สิบหก ซึ่งมีติดตั้งอยู่บนเครื่องบินรบ F-16 ของเราอยู่แล้ว link สิบหก เนี่ยใช้ ยู เอช เอฟ L band แล้วก็มีระบบป้องกันการถูกรบกวนสัญญาณจากข้าศึกด้วย โดยสามารถที่จะใช้ในการส่งข้อมูลผ่านหากันในสนามรบ แล้วก็สื่อสารกันด้วยเสียง ส่งภาพ ส่งวิดีโอ แล้วก็ข้อมูลการนำร่อง หรือว่าข้อมูลเป้าหมายต่างๆ ซึ่ง การทำ Secure Communication แบบนี้ก็ใช้เทคนิค เอ่อ encryption หรือว่าพวก frequency hopping โดย Link สิบหก หรือว่า Link ยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็นลิงก์หลักของสหรัฐแล้วก็กองกำลัง NATO รวมถึงประเทศพันธมิตรอื่นๆที่ใช้ในการสื่อสารกันเป็นหลักนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันยังไม่มีลิงก์ที่เป็นลิงก์หลักของประเทศหรือว่า National Data Link ซึ่งแต่ละกองทัพเนี่ยยังปฏิบัติงานแยกกันอยู่ การสื่อสารก็ยังเป็นการสื่อสารด้วยเสียงอยู่เช่นเดิม แล้วก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานกลางของ Data Link ของประเทศไทยที่จะกำหนดการสื่อสารระหว่างเหล่าทัพ ทำให้ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยยังไม่สามารถที่จะทำการรบแบบ Network Centric ได้อย่างชัดเจนนัก ก็จะต้องว่าว่ากันเป็นเหล่าทัพไปนะฮะ ซึ่งในส่วนของกองทัพอากาศเองเนี่ย เอ่อ เราได้รับเทคโนโลยี Tactical Data Link มาพร้อมกับการจัดหา Gripen เมื่อสัก สิบ ปีก่อนจากประเทศสวีเดนนะครับ เรื่องแปลกแต่จริงเนี่ยก็คือประเทศสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศแรกที่มีการพัฒนาแล้วก็ใช้งาน Tactical Data Link เป็นประเทศแรกของโลกเลยนะฮะ โดย Tactical Data Link แบบแรกเนี่ยถูกติดตั้งบนเครื่อง เจ สามสิบห้า Draken ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ช่วงนั้นนะฮะ ก่อนที่ชาตินาโต้เนี่ยจะเริ่มมาพัฒนาแล้วก็มาให้ความสำคัญกับแนวคิดนี้ด้วยซ้ำ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการติดตั้ง Tactical Data Link บนเครื่องบินรบตั้งแต่ Draken Viggen จนมาถึง Gripen ในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อกองทัพอากาศจัดหา Gripen แล้วก็ saab สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู เข้าประจำการนะครับ ก็ทำให้เราได้รับเทคโนโลยี Tactical Data Link ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย แล้วก็กองทัพเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยในการพัฒนาต่อ แล้วก็เพิ่มความสามารถให้ตรงกับความต้องการของกองทัพอากาศเอง แล้วก็ ออกมาในรูปของ Link-T ซึ่งมีแผนจะติดตั้งกับอากาศยานของกองทัพอากาศในหลายๆอากาศยานนะครับ เช่นในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการติดตั้งกับ เอฟ ห้า ที เอช แล้วก็ ที ห้าสิบ ที เอช แล้ว แล้วก็กำลังติดตั้งเพิ่มเติมกับ Alpha Jet แล้วก็ เอ ที หก ในอนาคต ส่วน F-16 เนี่ยตอนนี้ยังติดตั้ง Link สิบหก อยู่นะครับในฝูง สี่ศูนย์สาม ส่วน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยยังไม่ได้มี Tactical Data Link นะครับ Link-T เนี่ยคุณสมบัติรวมๆเนี่ยก็น่าจะไม่ต่างจาก Link สิบหก มากนักนะครับ แต่ว่า มีขีดความสามารถในการแบ่งปันข้อมูลในระหว่างหมู่บิน แล้วก็ระหว่างหน่วยต่างๆในสนามรบด้วยกันเองนะครับ มากกว่าที่จะเน้นการส่งข้อมูลไปมาระหว่างหน่วยในสนามรบ แล้วก็กองบัญชาการแบบ Link สิบหก นะครับ เช่น ถ้าเราจะพูดให้เห็นภาพเนี่ยก็คือว่า Link สิบหก เนี่ยจะเน้นการรับส่งเป้าหมายระหว่างหน่วยบัญชาการภาคพื้นดิน หรือว่าเครื่องบิน เอ แวค กับ เครื่องบินที่ติดตั้ง Link สิบหก แต่ Link-T เนี่ยยังมีขีดความสามารถในการส่งข้อมูลและแลกเปลี่ยนเป้าหมายกันเองในระหว่างหมู่บินแล้วด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ลำหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปิดเรดาร์แล้วก็จ่ายเป้าไปให้อีกลำหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเปิดเรดาร์แล้วก็สามารถซ่อนพราง แล้วก็ใช้อาวุธได้แทนลำที่เปิดเรดาร์นะครับ ซึ่งก็เป็น tactics ที่ทำให้เครื่องบินกริเพนของสวีเดนเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างความได้เปรียบในสนามรบได้มากขึ้น แม้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Link สิบหก เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่า Link-T นะฮะหรือว่า Link ของสวีเดนก็ตาม โดย Link สิบหก เนี่ยขีดความสามารถในการส่งข้อมูลมีได้ไกลกว่า แล้วก็รองรับจำนวนหน่วยในเครือข่ายได้มากกว่า เพราะว่ากองกำลังนาโต้เนี่ยต้องใช้ จำนวนหน่วยที่เข้ามาในสนามรบเยอะมากนะครับ แล้วก็ Link เนี่ย Link สิบหก ก็เป็นลิงก์มาตรฐานที่ปฏิบัติงานร่วมกับชาติที่มี Link สิบหก ได้ ซึ่งในประเทศแถบนี้แถบอาเซียนนะก็จะมีสิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้ใช้ Link สิบหก หลัก แล้วก็ในกรณีนี้ก็คือมีไทยซึ่งใช้ Link สิบหก บน F F-16 นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในประเทศ นาโต้ เนี่ยก็ deploy Link สิบหก กับกองกำลัง นาโต้ ทุกทุกกองกำลังนะฮะ ซึ่ง Link-T ที่มีพื้นฐานจากสวีเดนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็เข้ากันได้กับ Link สิบหก ซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วจะให้สื่อสารกันผ่าน Link สิบหก และ Link-T ก็สามารถทำได้ แต่ว่ายังติดข้อจำกัดบางประการอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องของทางนโยบายมากกว่าทางเทคนิคนะครับ แล้วก็สวีเดนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการติดตั้ง Link สิบหก บนเครื่องบินของตนเองเช่นกัน เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังของ นาโต้ ได้ แม้ว่าสวีเดนจะไม่ได้อยู่เป็นสมาชิก นาโต้ ก็ตามนะครับ เช่นที่สวีเดนติดตั้ง Link สิบหก บน กริเพน เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังชาติอื่นในปฏิบัติการ Unified Protector เหนือลิเบียได้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยสวีเดนก็มีแผนที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการใช้งาน Link สิบหก ของตนมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มประเทศอื่นในยุโรปได้นะครับ แต่ปัญหาสำคัญที่สุดของการใช้ Link สิบหก เนี่ยก็คือผู้ใช้ Link สิบหก เนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลให้ใช้เครือข่ายได้ทุกครั้งนะครับ ซึ่งในกรณีของประเทศไทยเนี่ยคือเราต้องขออนุญาต ยู เอส Indo-PACOM หรือว่ากองบัญชาการกองทัพสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกทุกครั้งนะฮะ ทุกครั้งที่มีการเปิดใช้ Link สิบหก ต้องขอโค้ดและขอรหัสผ่านจาก ยู เอส Indo-PACOM ทุกครั้ง ดังนั้นเนี่ยผู้ใช้ Link สิบหก เนี่ยต้องได้รับอนุญาตถึงจะใช้งานได้ แล้วก็ ยู เอส Indo-PACOM เนี่ยจะสามารถควบคุมแล้วก็จะสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของเครื่องบินของไทยเนี่ยที่ใช้ Link สิบหก ได้จากกองบัญชาการของ ยู เอส Indo-PACOM ที่ฮาวายนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสหรัฐยังไม่อนุญาตให้ใช้ลิงก์สองลิงก์ในเวลาพร้อมๆกันได้ เช่นถ้าเราใช้ Link สิบหก ตอนนี้เนี่ยจำเป็นต้องปิด link-T หรือถ้าใช้ link-T เนี่ยก็จะไม่สามารถออนไลน์ Link สิบหก ได้ การใช้งานพร้อมกันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยกังวลเรื่อง Data Integrity หรือว่าความปลอดภัยของข้อมูล แล้วก็ความสมบูรณ์ของข้อมูล ไม่ต้องการให้เกิดการรบกวนกันระหว่างข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับชาติที่ต้องการใช้ Link สิบหก นั่นหมายถึงการที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่สามารถควบคุมและดูแลลิงก์ของตนเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องยกการดูแลและการควบคุมบางส่วนให้สหรัฐนะครับ แม้ว่าสหรัฐเนี่ยจะนั่งอยู่ที่ฮาวายก็ตาม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกประเทศที่ใช้ Link สิบหก นะครับ สิงคโปร์ก็โดนอย่างนี้ ประเทศนาโต้ก็โดนกันอย่างนี้ และเป็นสิ่งที่เขาตกลงกันว่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าประเทศไทยโอเคกับเงื่อนไขนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเราก็ใช้ร่วมกับเขา หรือถ้าไม่โอเคเนี่ยเราก็ต้องเลี่ยงมาใช้ลิงก์อื่น ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย กองทัพอากาศไทยก็มีการพัฒนา Link-T แต่ว่าการติดตั้ง Link-T ควบคู่ไปกับ Link สิบหก เนี่ยก็ต้องได้รับ การอนุมัติจากสหรัฐนะครับ แล้วก็ในสำหรับประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีขีดความสามารถสูงมากนักเนี่ยก็น่าจะจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตเพื่อเข้าถึง Mission Computer ของเครื่องบินรบที่เราจะต้องการติดตั้ง Link-T ซึ่งนั่นเนี่ยหมายความว่าถ้าสหรัฐอนุญาตให้เราทำเองเนี่ยก็พอจะไหว ค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่สูงนัก แต่ว่าถ้าสหรัฐไม่อนุญาตเนี่ยเราต้องให้ผู้ผลิตทำเนี่ยก็น่าจะมีค่าใช้จ่าย ในหลักหลายร้อยล้านนะครับ เพราะว่าการแก้ไข Mission Computer เพื่อติดตั้ง Link-T เนี่ยจำเป็นต้องทำการวิจัยแล้วก็ Certify การติดตั้ง Link-T บนอากาศยานก่อน แล้วก็ Link-T เนี่ยมันเป็นลิงก์เฉพาะซึ่งมีประเทศไทยใช้อยู่ประเทศเดียว ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นครั้งแรกของโลกในทุกๆการติดตั้ง สหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วสหรัฐเขาก็มองเห็นว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นข้อจำกัดของประเทศไทย เพราะว่าเขาก็อยากจะปฏิบัติการร่วมกับประเทศไทยได้นะครับเขาก็พยายามจะโน้มน้าวให้ประเทศไทยเนี่ยมาใช้ แล้วก็มาร่วมอยู่ในวง Link สิบหก ซึ่งจะสามารถที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยร่วมปฏิบัติงานกับประเทศอื่นๆได้ แล้วก็การใช้งาน Link สิบหก เนี่ยก็จะมีสหรัฐเนี่ย drive หรือผลักดันการพัฒนาอยู่แล้ว ประเทศไทยก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรก็คือรอใช้ได้อย่างเดียวนะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ต่างกัน กองทัพอากาศไทยในปัจจุบันเนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะใช้ลิงก์สองลิงก์ควบคู่กันไปนะครับ โดยเครื่องบินที่กองทัพอากาศเนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าถึง Mission Computer ได้เนี่ยกองทัพอากาศก็จะดำเนินติดการติดตั้ง Link-T ลงไปเลย เพื่อที่จะเพิ่มเครื่องบินเข้ามาในเครือข่ายนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยเครื่องบินที่มีการติดตั้ง Link-T เนี่ยก็คือ Gripen saab สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู แล้วก็ E L I N นะครับ Alpha Jet เอ่อ ที ห้าสิบ ที เอช แล้วก็ เอฟ ห้า ที เอช รวมถึง เอ ที หก ที เอช ซึ่งกำลังจะเซ็นสัญญาในปีงบประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ F สิบหก ฝูง สี่ศูนย์สาม ที่ติดตั้ง Link สิบหก เนี่ย แล้วก็เราก็ยังไม่ได้รับการการอนุญาตหรือการอนุมัติให้แก้ไข Mission Computer เพื่อติดตั้ง Link-T เนี่ย ก็มีการใช้งาน Link สิบหก อยู่ การส่งข้อมูลระหว่างฝูง F สิบหก สี่ศูนย์สาม กับฝูงอื่นๆในกองทัพอากาศในปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นการสื่อสารกันผ่าน voice เท่านั้น ซึ่งถ้าต้องการปฏิบัติงานร่วมกับชาติพันธมิตร แล้วก็เข้ามาอยู่ในวงสื่อสารของชาติพันธมิตร เช่นสหรัฐสิงคโปร์เนี่ย ก็ต้องใช้งาน F สิบหก ซึ่งติดตั้ง Link สิบหก แทน Gripen Alpha Jet ที ห้าสิบ หรือ เอ ที หก หรือว่า เอฟ ห้า ที เอช เนี่ย ก็ต้องใช้การสื่อสารผ่านวิทยุแบบดั้งเดิมอยู่เช่นเดิมนะครับผม เพราะว่า Link เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ใช้งานร่วมกันได้ณปัจจุบัน ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ปัญหาทางเทคโนโลยี แต่เป็นปัญหาด้าน policy หรือว่านโยบายนะครับ ดังนั้นเนี่ยขีดความสามารถในการติดตั้ง Link-T หรือว่าการรับเทคโนโลยี Data Link เนี่ย มันก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเลือกแบบเครื่องบินขับไล่แบบใหม่ที่จะมาทดแทน F สิบหก เอ ดี เอฟ ฝูง หนึ่งศูนย์สอง ซึ่ง จะเปิดโครงการการจัดหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะฮะ ผู้ที่เข้ามานำเสนอ ข้อมูลเพื่อที่จะแข่งขันขายเครื่องบินให้กองทัพอากาศไทยเนี่ยก็ต้องพยายาม หาตัวเลือกแล้วก็หาข้อเสนอให้กองทัพอากาศพิจารณา โดยเฉพาะ สอง ตัวเต็งจาก สหรัฐแล้วก็สวีเดนคือ F สิบหก วี แล้วก็ gripen อี เอฟ เนี่ยก็ต้องเสนอว่าจะทำอย่างไรที่จะให้กองทัพอากาศเนี่ยสามารถเข้าถึง Mission Computer เพื่อที่จะติดตั้ง Data Link ของตนเองได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวแปรในการที่จะส่งผลกระทบต่อการเลือกแบบเครื่องบินในอนาคตได้เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคตครับ